Competitive ตาแรกเริ่ม ทำไมคอมกูจี๊ดวะจิว คอมบอกไม่พร้อมรับโหมดนี้อ่ะเฮียคอมประท้วงเลย คอมบอกอย่านะแฟง มันอันตรายนะแฟงแรงนะอันตรายนะ ผมจะแสดงความสามารถที่แท้จริงให้ทุกคนดูเองที่ผ่านมามันเป็นแค่เรื่องตลก
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นมวยไอเนี่ย ไอนี่มันเป็นมวยแฟรงค์
ไอ้นี่มันของจริง
เฮ้ย ไอมวย
เออ
เกิด เออ นั่ง
อะบอก
เออมันลุกขึ้นมายิงทำไมวะ มันพูดต่อมันชนะแล้วนะ
โอ้เนาะอิงเนี่ย โอ้ปืนเคาะหน้า เนี่ยสนุกไหมเพื่อน
หนุกอยู่ ใครเรียกหาฮีโร่ใครเรียกหาฮีโร่
ฮีโร่คุยอะไร เอายิงหุ่นอยู่ยิงคนให้หน่อยพี่
เออ
เออ เออ เออ เออ
เฮ้ยอ้าวสแกนอย่างนี้
ไลอัพ
ไป อ้าว
ไหนอะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ยซ้ายหลังมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเขาวิ่งมาวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเลน่า
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้ เหี้ยนี่บ้าปะวะ กูจะบ้า ทิ้งทำไมปืนนั้นน่ะยิงไม่โดนนะเว้ยปืนเนี้ย เชื่อกูดิเพื่อน ปืนนั้นแหละมึงเก่งแล้วโอ้โห
นี่ไง
เหี้ยสกอร์กูโคตรเจ๋ง
เฮ้ยอ้าวเหี้ยแม่งยังมีอีกตัว มาแล้วปากกระโฮโต้คลื่นเอาไอ้เหี้ยโดนลองเลน่า
โอ้ โอ้
Thank you for carry man.
No problem, man. No problem.
Yeah man. Yeah man คุย
ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำให้ทุกคนนั่นก็คือร้านคุซันบริการเติมเกมราคาถูกซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าร้านคุซันเนี่ยเป็นร้านที่ถูกมากๆร้านหนึ่งในตอนนี้เลยนอกจาก Valorant เนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยเช่น Genshin Impact ROV PUBG Mobile แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยแพ็กเกจของทางร้านเนี่ยว่าถูกแล้วใช่ไหมแต่ถ้าใส่โค้ด RINN10 หรือว่า RIN10 เนี่ยแหละก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกตั้ง10 บาทซึ่งใช้ได้ทุกแพ็กเกจแล้วก็ทุกเกมด้วยนะเชื่อปะล่ะไม่เชื่อก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปดู
มี Spectre นะ
เต็มคำ เต็มคำ
80พี่นิก
เต็มคำผมจะ spoil โปไม่ใช่ลูกแท้ๆของอาเตียไม่นะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะนี่คิดว่ามันใช่มาเสมอเลยอ่ะไอ้เหี้ยห่านมันต้องออกลูกเป็น
spoil ทำไม spoil ทำไม
ผมก็คิดว่ามัน
แพนด้าดิวะ
เฮ้ยมันก็อยู่นี่หมดป่ะวะ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ฟานปิงปิงแล้วมึง
มันไม่รู้
มันหลอกมันหลอก
มันโลกมันโลกมันโลก
เฮ้ย
อย่าสู้กับเซนเทนเลย
ขวาออกแน่ เฮ้ยขุดน้ำแข็งเข้าไปเลยทหารไม่มีเปลี่ยนแผนไป
ใครโดด
ไป เฮ้ยใกล้ใกล้ช่วยกันช่วยกันสวย พี่ได้ปืน ฮ่าฮ่า
นีออนกระดาษเจ็ดสี
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ โอเคครับ
มันกากไปที
ต้องกระดาษนะพี่กระดาษไม่ใครเช็คพี่แฟงพี่กระดาษมีตัว
อาโลกวันนี้
โอ้ยมันไม่มีทางออกแล้วไอ้ยนบอลมันก็ยิงแม่งธนูอยู่นั่นแหละคุยไม่ช่วยกูยิงคนละยิงแต่ธนูรอธนูหมดอันนี้ค่อย โอเค
พี่แฟง
โอ้ยสายมา
ก็คือ
เฮ้ย
เลิกมาลอง
ไป
กลับไปหน้าต่างครับ
โอ้โหแม่งเดินจิ้มหัว
78เดี๋ยวโลนเนี่ยมาบอมบอมบอมอะบอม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 อะบอมบอมบอมโอเค
เอาสไปครับ เฮเว่นน่าจะมีครับ
งั้นพี่ไปตายเอง สวัสดี
ลองหลังนะพี่ นี่น่ากลัวชิบหาย ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย what the fuck
ว้าว ว้าว
มันยิงงนหัวได้ไงปืนมันอยู่ข้างล่าง
ไอ้เกมนี้มันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นมึงถามมันได้มีเหตุผลมากเลยกูก็สงสัยเหมือนกันเพื่อนมันเป็นไปได้ยังไงวะมาครับผมตาที่4ของ100เกม 4/100 stat ตอนนี้ชนะ2แพ้1มีกลับมา A short
โอ้
มีมาอีก
เอากับผมได้นะ
เอาฮิว
เดินดังระวังแตก โอ้โอ้ โอ้ ปืนพกเถอะ
พี่52
จดหมายจากพี่ frank ใน100เกมข้างหน้าแด่ frank จาก100เกมที่แล้วนายพยายามได้ดีมากแต่อย่าพยายามเลยเอา ไอ้สัสพี่ผมอยากได้เมาส์ Logitech G Pro แบบนักแข่งอ่ะผมอยากได้แผ่นรองเมาส์ Artisan แต่งบไม่ถึงอ่ะพี่คงต้องเก็บเงินอีกนานเลยอะดิไม่เป็นไรน้องแต่เดี๋ยวนี้เขามีของที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากเลยนะร้าน JZR เขารับให้คำปรึกษาเรื่องจัดคอมแนะนำ gaming gear ต่างๆฟรีและยังช่วยหา gaming gear ดีๆในราคาถูกกว่าร้านทั่วไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เพจ Facebook JZR หรือใน Shopee ก็มีนะซิสริงโดดิงโกวเดลโนลาอาอาอา
บี้บีคือมันติงก็มาตังติงติงติงกัง
มันบั๊กเหรอ
ใช่เราจะค้นหาห้องเลยนะ InQ Competitive
เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้คำระเบิดกดเร็วเกิน
เฮ้ยพี่ผมก็ระเบิด
ตุ๊กติงนะมาดู
เอช็อตอะ โอ้ขนลุก
โอ้โห ขนลุกคักหูเอ้ย โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮเวน
ทาวเวอร์
อ้าวไม่เห็นไอ้เหี้ยแอบปืน โอ้โห
ยี่กูเดินเป็นชั่วโมงมันยังไม่หัน
โอ้โหมันยืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอมันตั้งแคมป์เหรอวะ
กลางเต็นท์เหรอไอ้เหี้ย
ยังไม่หมด
ว้า เฮ้ยนี่ ก็มึงเรงไม่โดนน่ะ
ยังไม่โดน
ไปนี่ตัวนึง ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่
ข้างใน
ใครบอกข้างนอก
นั่นดิใครบอกวะ
fake news จัด อุ้ยธนูสูตรไอ้เหี้ย วิ่งเข้าประตูไปโอ้ยเฮ้ยเหี้ยมัน warp ไปได้ไง
ต
ามไม่ได้ต้องเดินมา
เฮ้ย เหี้ยปืน
ว้าวโดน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 ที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 มันกำลังเด้งเดินหนี
โอ้โหระวังนะระวังนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
สวยเพื่อน สวยมากปู่
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ว้าว
เอาไม่ให้เอ You gonna H you gonna H don't give him H
แพ้สองโอ้ยแพ้สองเองเพื่อนอย่าไปเจ็บปวดมากมาย โอ้ยครับบี้ครับ
เนต เนต ไอเนต
กูค้างมึงไงกู
โอ้ โอ้ โอ้
วิ
เฮ้ย
วิโรดวิโรด
จิวออกเกมจิวออกเกมเลยตัดมาเฮียคนหนึ่งวิ่งยิงเฮียคนหนึ่งโดนต่อย เฮ้ยมันสโมกไวเว้ยลูกซองดักแน่เลย โอเค
เอาได้ไงว่า
ไอ้ควยแล้วแม่งไม่อยู่ในควันไหนควาย
ไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นั้นอีกนานไหม
ขวาขวา ตายครับตัวนั้นนะตรงนั้นนะตายชัวร์100%เรียบร้อย ตายแล้ว
อ้าวโคตรแม่มึง
มีสเปรย์โดนเกาะเลย
ควายโง่นั่งหาเมียไง
เรียบร้อย
เฮ้ย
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 โอ้ยอะไรวะ
What the fuck
เว้ยแม่งก็ดำมาอีสัตว์เฮ้ย
โอ้ยร้อยเอา
ทำเพื่อกูไหลสัตว์ทำ
เออเออ เออลุกขึ้นไปลุกขึ้นไป
กูไหลสัตว์
เอามันเอามัน เออเดี๋ยวทำได้ไงวะ
Guys are actually bad.
ใครถามมันมาให้ยะ Who told you เอา
อันติแม่ง
เอ้ากูมัวแต่พิมพ์ไอ้เหี้ย
ไทยปิ้งแม่งรู้เยอะว่ะ1-1ไม่สาด ใครท้า1-1วะไอ้เหี้ย1-1เหี้ยอะไรดึงเพื่อนกูก็ไปยังตายอยู่เลยเหี้ยหลุดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวแรงกูขึ้น2แรงได้ไงอะเจม
รู้จะหนู
สวยครับคม
เอ้ยเอ้ยแอบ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 
เอ้ยไปไหนไปไหน
แอบคุย
ยัง
ว้า ใจ ตูม เยี่ยมมากดำ
39
ไอ้สัตว์นัดเดียวเหรอ
โอ้ย
ออกพร้อมกันออกพร้อมกันนั่นแหละช่วยกันยิงช่วยกันยิงสวยสวยช่วยกันยิงแบ็คไซด์นิกออกซ้ายมึง โอ้ย
แฟงกลัวแฟง
มึงไม่ต้องกลัวมึงมีปืนยิงมันนิก ยิง
มันก็มีปืนแฟง
ปืนมันก็แรงเท่ากันแหละนี้
ทำไมมีป้อมอยู่สี่วะ
ป้อมเฮียอะไรปะเนี่ย
มันล่อมึงก็
เออ ป้อมดักกว่า
โยนเฮียอะไรเจอเพื่อนกู ของกู
ตลกธรรมชาติ
เฮียดี
เฮียใครเล่น Plants vs Zombies วะไอ้เฮียใครวาง landmine ไว้วะ
เออเฮียกับดักหนูไอ้มันฝรั่งไง
เออเดินไปเหยียบแล้วมันเบิ่มทำไงอ่ะ
รู้ว่าเกมขา
โอ้ยนี่
เอาโดนแบกแล้ว
ไอ้เจดเลือกพิมพ์ keyword ดิ
เฮียกูเจอมันในชีวิตจริงนะ
ไม่ได้
ระบบเออ
มันจะไปรู้ได้ไงว่ามึงเจอในชีวิตจริง
โอ้ยผมจะออกไปแล้วนะ
รอ
แป๊บนึง
ไป
โอ้ยเฮีย ช่างแม่งเหอะ โอ้ อย่าใกล้กันเชี่ย
heaven ครับ
มีคนล็อก heaven
โอ้ โอ้โห
เออ
โอ้หัวใจ เหมือนที่เล่นแล้วกูจะบ้าว่ะ
โอ้โห นี่เห็นกูรถทิ้งกูเลยเหรอ ไอ้สัตว์
อยู่เออยู่ไหมอุ้ย
อยู่เออยู่
เฮ้ยป้อมเน่าแล้วอะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตาว
ฮัลโหล อ่ะตามมึง ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ปล่อยครับปล่อยครับ
เบอร์ได้ไงวะ
นิกพูดว่าเรียเรียเรียด้วยตอนยิง ถ้าไม่พูดมันไม่โดนนิก นิกพูดเร็วนิก
จะตายแล้ว
นิกพูดเร็วเดี๋ยวไม่ได้ยิง นิกมัน warp เข้ามาแล้วนิก
นี่
ข้างบน80ดำ
นิกออกขวาเจอช่วยเพื่อนสวยมาก เฮ้ย
มันยังมีอยู่
ขวาเหี้ยมันจะขึ้นไหมแรงเนี่ยไอ้สัตว์เล่นกันอย่างนี้ ยิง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 โอเค กูบอกให้ยิง
เกิด โอ้สิ โอ้ อันนี้มี ต่อไปเมน รอได้เพื่อน
ลบหน่อย
นั่นนี่
ตาแข็งจังอยู่ short ถอยไปแล้ว main เล่นได้นะ
จัดเองเลย
heaven หมดเลย
เข้าไม่ได้อะโดนอันเนี้ย
กูปิด heaven
เหี้ยโอดินสแปมเนี่ยไอ้สัตว์
Cypher
เป็นล็อกเขาอยู่
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ย
under
โอ้โห
สวยครับ
โอ้โหโอ้ยนี่
เป็นโดด
unpredict man
ไอ้ดามไม่หาปืนนี่ไปย่อใส่เขา
โทษที
แป๊บนึงเพื่อน smoke อยู่โอเคโทษที
อยู่นี่อยู่นี่
กูรอเพื่อนแล้วกันนะ
กูส่งอันนี้ไปช่วย
เดี๋ยว
สวย
มองไม่เห็นนะ
สวยแม่มึงสิ
มา
สวยเพื่อน
อุ้ยล้มแล้ว
136ครบ
มันยังไม่ชุบมันยังไม่ชุบ โอ้ยเฮียแม่งมีตัวลุกได้วะดิ
พี่ดำจะเล่นอยู่ใช่ไหมครับ
เล่นที่หยิบหมอที่ไปมึงไหม
พี่อ่ะไม่เต็มหรอก
กูส่งไปให้อะ
แต่มึงอ่ะเต็มไหมเฮ้ยตัวละ20 บาทเพื่อนตอนนี้ภารกิจเข้าทึมทึมทือดืดึม ทึมทึมทือดืดึม
ล็อกอินก่อนพี่แฟง
เอา เอา ขวามี เอา เอาเอาเอา
ไม่มีนี่ของผมวะ
ดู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 
ไอ้เหี้ย
ขอ
แน่นอนโอ้ยอด
โอ้ fuck
โอ้ย
เบอร์หลับ
ทึมทึมทือดืดึมขอดาม สองตัวอยู่เนี่ย มึงคือได้หลายแท้จิว
เหี้ยเอารอบเดียวไปกะรอบหน้าไอ้เหี้ยกะวันเดียวรวยเลย
นับแต่กูสิเฮีย ดูงั้นไว้แต่นิกจิวดูหลังให้มึงอยู่
เขย่าเขย่า
เฮ้ย
กูแม่งโผล่มาข้างหน้า
เฮียนี่ควักอยู่นั่นแหละก็บอกว่าดูให้อยู่
เหี้ย fresh ดี fresh back
กลัวมันจะมา jump scare มึงเหรอมึงเล่นไฟในแฟนเอ็ดดี้เหรออันนี้ก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย200ก็เยอะแล้วกูพยายามเพื่อนมั่นใจตั้งใจไป มีใกล้ครับ
เกมไวเหรอ
ดามจะหลับไม่ดาม
โอ้ยดา
5โบเจ็ด
โรโบเจต โอ้โห เออ ยินนี่ติดตลกจะด้วย
เขาเรียกว่าปั๊ม KDE ให้ตัวหลักไง
ไม่เอาตอนกูไม่เห็นได้เลย
นี่แฟนก็บอกน้องไปว่ามึงเล่นเป็นโค้
ขอหน่อยดิ
มึงตายไอ้เหี้ย
กูสู้นะเว้ยกูสู้ ตายไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป20 บาทโล
แม่งไม่แบ่งเลย
หลบไปไหนไปแพ้10 บาท
แล้วจะแย่งทำไมอ่ะ
กูไม่แย่งไอ้เหี้ยกูวิ่งมามันยืนอยู่มึงแย่งทำไง
ซ้ายมี
ไว้ แทงให้กูแทงให้
ทิกแท็กโท เอา
โอ้ยปืนฮัลโหลปืนฮัลโหล
ได้มา60 บาทเฮ้ยเราวิ่งไปโหม่งมันนะให้เหลือแต่แบบแฟงให้มันไปฟาร์มคิวไป
ไปวิ่งไปตายให้หน่อยเลย
ยิงกูยิงกู
เอา
นั่นไง
เหี้ยนี่ไม่ใช่ในแผนดำเฮ้ยไปตายไปตายไปตาย
ให้มันไปให้มันไป
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว มาเร็วมาเร็ว
ลูกพี่ผมอยู่นี่พี่
มึงหันมาสิ
พี่ผมอยู่นี่ โอเค
ไอ้เหี้ยคนโดนเนี่ยบอกพ่อมึงสิเหี้ยเล่นอย่างนี้ โอ้ย
โอ้โหมันเยอะจังอะ
ใจเย็นใจเย็นว้า ถอยแป้งถอยขอปืนแล้วเนาะ
เอาครับผมครับผมครับเลยมาเลยมาเลยเพื่อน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 รัก
โคตรประหยัดเงิน
เนี่ยฝั่งนู้นก็ได้วินไงแต้มลดน้อยวินวิน
ระวังเกมเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรๆอ้าว
พอได้เรื่อย เอา
เดี๋ยวมึงตายปุ๊บกวนตีปั๊บ
เฮ้ยขวาเยอะขวาเยอะ
ปืม
ตายแต่มันได้แค่ตายละตัวยังไง
โทษที พยายามแล้ว
รอก็ได้แฟง
เอ้าไม่โดนหัวเฮียมันโคตรนูบเลยเฮียจะมาเอาตังค์ยิงอย่างนี้เอากระมังไปดีกว่า
โอ้
จิวอย่าเลยป้ายจิว
กูได้ตัวกูพอละ
ไป นิกอย่าเลยป้ายนิกออกไปนิก เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเกือบโดน
ฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวกูล่อให้
สวย
เฮ้ยหอปะได้อยู่หอ ฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็ว
เอาขวาก็มีชิบหายแล้วจิว
นี่แหละนี่ถือปืนไหม
โอ้
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูเอา
เอ้า มันทำได้ไงอ่ะเกม
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเลี้ยงแม่งไม่รู้จะเลี้ยงยังไงละกูเลี้ยงมันเต็มที่แล้วไอ้เหี้ย เบิ้ง ลาก่อน เบิ้ง เบิ้ง เอา
ยิงเล่นเป็นทีบีเลย
พอได้แล้วผมอยากชนะ
ได้เลยดามพี่เอาจริงแล้ว
เหี้ยบาลีตกไอ้ควาย
โอเค
ไปกูไล่
อะไรข้างมึงอ่ะ
ตัวปลอม
โอ้โหเฮ้ยยิงเจ็ตอยู่ดีๆตัวปลอมโยรู้เดินมารับแทน
โดนบอด
back site ตัวนึง เฮ้ยซ้ายซ้ายไอ้วอลฟอร์ฟอร์ฟอร์ยังนี่ยืนรออยู่
ไฟมันนานจังเนี่ย
ออฟออฟออฟ waterfall เฮ้ยเหี้ยนี่แม่งไม่กลัวไม่กลัว ของดีเอา
หญิงชิงเสียเหลียงเฉาเหวยฉีเฉาเฉียนฟ้านปิงปิงลิงจิ้นพาปาร์คกีซองฉีเคอตีเหลียนเจียจงฟังกูป้ายผีแม่ไม้เล็บแดงอะไรวะเนี่ยกูท่องอาคมละไป โอ้โหเหี้ยเล็บแดงเลยสัตว์
เอ้ยมันยังมีอยู่เหี้ยจิตพุ่งเตะ
ดามเป็นผีไม่ไหม้เล็บแดงไหมดาม
มันก็ทาเล็บแดงกัน
ตาย
โอ้
ตาม
ย
ไม่โดนได้ยังไงนะ ผมเล็บแดง
ทำไมกูไม่ได้ยิงแบบดามวะ
ถ้าพี่ได้ยิงแบบผมนี่คือพี่เก็บหมดเหรอ
ไม่กูก็ตายเหมือนมึงกี่แหละ
แล้วพูดทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเลน่า
เฮ้ย wake up man
Shawty if you down and down too
โอ้ย
Yeah I found you
เฮ้ยมันแหลกมันแหลก
โอ้ I found you
เอากูเอา
สวย
Nice.
วันนี้เหี้ยข้างเหรอคนไทยไหมคนไทยสิ
คนไทยดิที่ไทยใหญ่ด้วย
ใหญ่เลย
เอาละกระดาษเอาละกระดาษครับ
เอารถ ว้าวสองประสาน เหี้ยสองประสานมาแท็กเลยแท็กเลย
ไว้อย่าแท็กพ่อดิ อย่าแท็กแรงจังเหี้ยเขาไม่เล่นกันอย่างนี้จิว
เรียงเขาเล่นกันถึงตาย
พ่อมึงหน้าทิ่มเลยสัตว์ล้มเป็น SF เลยเหี้ย เดินออกมายิงแม่งเลย เดินออกมายิงแม่งเลย
เมื่อกี้สาวแบบกรี๊ดแบบ frank เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วยังเปลี่ยนคนแล้วเนี่ย อย่าซีเลง
ไม่มีบาย
ซูลิง
โอ้แม่งอยู่ใกล้กว่าที่เคสว่ะแม่งสแปมมาใส่มึงด้วยนะ โอ้ โอ้
อย่าซีเลงอย่าซูลิง โอเมนชอบครับโอเมนชอบ
อุ้ย30แต้มเลยเหรอมันจะเลยป้ายเอานะแรงเนี่ยมันจะร้องนะ
นี่เจ็ตแม่งหันเมื่อกี้
ไอ้บอกไอ้สัตว์พูดดีๆพูดดีๆ
It's okay man เนวไหม
แหมน้องอ้ำเสียงหล่อเลยนะ
นิดนึงพี่นิดนึง
อันแน่
ว่าไงพี่เขามองหน้าผมน่ะ
กูดูกลางช่วย
มีนะพี่
โอ้โห
เจ็ตแดดกลางก่อน
โว้ยเฮียยังไม่พีคเลย
โอ้อะไรนะ
โอ้
ตัวเดียว
กล้ามี
โอ้ยเฮียล้มคู่
ง่ายเฮียมีตัวรอกูตรงนี้ตัดกูโดดปุ๊บมันเอากูแน่
เร็ว เฮ้ยใกล้ก็มี
พี่หลังวอลแล้วนะพี่
ว่ามึงทำดีกว่า challenge 100 ตานะเอากูมาถ่ายเฉยๆก็ได้นะเพื่อน <laughs> คนเขาเข้ามาดูกูกดนะไอ้เหี้ยกดสกอร์ดูไอ้ควายนี่ยิงทุกตา rank จบไอ้เหี้ย Ascendant ไอ้เหี้ยเกาะเพื่อนขึ้น
ขวามือมึงสองตัวเลย โอ้มีตัว โอ้
โอ้โหซีแมนดึงความเชื่อใจหน่อยเหี้ยเดี๋ยวแชทจะว่าให้เพื่อนแบกอย่างเดียว เฮ้ยขาวจั๊วอ้าวโห
ครบครบครับ
เหี้ยนี่มันจะทำอะไรวะมึงจะวาร์ปหรือมึงจะยิงหรือมึงจะวาง
มันจะเต้นเนียนเนียนจิวเอามือขึ้นมาเนียนเนียน
เอาแฟดยังไม่ได้เก็บ
ซ้ายกูนะซ้ายกูนะจิวระวัง กูเข้า
เหนียววะ
โอเคซ้าย
หลายทางจังอ่ะเหี้ย
โอ้ยอาร์ม